มึงมาอยู่ทำไมกับมัน ผู้ชายดีอย่างที่พ่อเลือกไว้ให้อย่างไอ้จอยเนี่ย ทำไมมึงไม่หา เดี๋ยวทำไมไม่เอา ทำไมไม่
มันถีบจริงมันถีบจริงมัน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับ พามาดูเบื้องหลังกองละคร โค้กซีโร่นะครับ วันนี้พี่โค้กแต่งตัวอย่างนี้ครับ
อ้าวแต่งตัวอย่างนี้ก็ต้องเป็นพระเอกดิครับ พระเอกก็แต่งตัวอย่างนี้ทั้งนั้น
ภาพพระเอก
อืม นี่
ถ้าหันหลังผมนึกว่าพม่า
บ้า นี่ นั่นตัวอะไรอ่ะ
นี่ครับใส่หม้อห้อมคนเลี้ยงควาย
พกอะไรอ่ะ สองคนเสียบเหรอ
สองคนเสียบ
โอเค ยังไม่เลิกอีกเหรอสองคน
ยังเลยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
แต่วันนี้คือพระเอกใช่ไหมครับ
นี่พระเอกของเราเลย
ชื่ออะไรครับพระเอก
เพิ่มโชค เดี๋ยววันนี้ ผมก็เพิ่มโชคต้องขี่กัน ไม่ได้ซี่กันนะขี่กัน
เขาขี่เรา
เราขี่เขาสิ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปดูเขามีใครในกองละครของโค้กซีโร่ ยังไงครับ
แอบลงน้ำ
ยังไงครับพี่ขวัญ
เพราะเวลาจับควายจับนี่ปลอดภัยสุด
อ๋อ ครับ
ทุกตัวเลยนะพี่ คือมันจะทำอะไรเราเราก็ยังอยู่ในมือ
งั้นเดี๋ยวพี่จับเชือกไว้ข้างหลังผมได้ไหมแล้วผม
ได้ดิ
ถอดใจแล้วใช่ไหมครับพี่ขวัญ
ไม่มีอะไร
ถอดได้ไง ไม่ถอด
ขี่ไหมครับอย่างนี้
ขี่ได้
ขี่สิ
โอเคผมขี่ลองขี่ให้ดูไหม
เขาขี่เรา
อ่ะ
เราสิ
ดู เอาขึ้นแล้วปึ๊บ มันก็จะยกคอขึ้นเลย
ยากไหมพี่
ไม่ยาก
พี่เนาะเขาบอกไม่ยาก
แล้วเราอะ
ยาก
อายุ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูพี่โค้กขี่ควายครับ
มือเรายันไว้กับแขนขามันกำ เดินกำโลกกำ
กำกำ
กำเอาเอาแล้วเหยียบเลย ปึ๊บปึ๊บสองข้างปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ยากแล้ว
หัวหายหัวหาย
ไม่ยากเลยใช่ไหมนี่
โอ้ยรักจังเลยเพิ่มโชค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ให้ขี่นะ
อ่ะเดินไปเร็วเร็วไป
เอาไป
ตบตูดแล้วแล้วของตบตบตูดได้นานๆเชือกแล้วแหละ
ไป
ไปเลยอ่ะไปเร็ว
ไปเดิน
อ่าไปเร็วเดินอ่า
ไม่ก็เดินไปทางนู้นสิอยากจะเดินมาเอาละ
ยังไงฮะยังไงฮะ
อายุกระตุกเชือกปุ๊บอ่า
หยุด หยุดหยุดเอ อ
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายหัน
ซ้ายไป
ซ้ายไปซ้ายไป
อ่าซ้ายไป
ซ้ายไป
กระตุกไปเดินปุ๊บปุ๊บกระตุกเชือกนิดนึงปุ๊บไป
เริ่มเริ่มโชคซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปลูก
อ่าไปไป มันไม่กล้าไป
เดินซ้ายไป
ตัวเราไปยิง
เดินซ้ายไป
ไปแล้วปุ๊บปุ๊บ
เริ่มโชคเออ
อ่า
โอเค เดินตรงเดินตรง หยุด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 
เออ
หยุด หยุด
ไปที่กว้างๆหน่อยค่ะ
หยุด
ล้มจะได้ไม่เจ็บ
เอาหยุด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 
Okay.
แต่ไม่ยากนะพี่พงษ์นะ
ครับ
ขึ้นก็ไม่ยากนะ
ครับ
อ่ะทีนี้พี่จะแสดงอะไรเมื่อไหร่บอก
ไม่แต่จะลงยังไงครับ
ลงก็ลงแบบ
ต้องล้วงข้างเลยพี่
ลงข้างๆแบบนี้แบบใช่ไหม
ค่อยๆล้วงข้าง ปึ๊บเอาละ
เที่ยวเยอะนะเราอ่ะ เพิ่มโชคมีความสุขฟินเหลือเกินอ่ะ นี่ชั่วโมงฝ่าในเชี่ยวเนี่ย กินเบียร์มาปะเนี่ย <laughs> ฮะ หน้านิ่งด้วยนะแหม
เรียมเหลือลืมแล้วนั้น วัน ของเรียมหวนคิด
โอเค ดีมาก ดีมาก ข้าก็มี
พี่ขวัญจ้าพี่ขวัญ
เจ้ามาได้ยังไง
ข้าหนีพ่อกำนันมาช่วยพาข้าออกมาจากตรงนี้หน่อย
เอ้าแล้วพ่อกำนันไม่รู้เหรอ
ไม่รู้จ้ะ
เอ้างั้นไปรีบไปเร็วโอ้เจ้าต้องช่วยข้าแล้วล่ะ
ปึ๊บขึ้นเลยเหยียบ
มา ขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัวเพิ่มโชค ลงไปเร็ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
สำหรับผู้ผลิตสินค้าและธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าของคุณหรือมาโปรโมทธุรกิจบริการของคุณติดต่อเรามาได้ที่ ไลน์ แอดโค้กซีโร่หรือทักแชทข้อความมาทางเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ลงแล้วยังไงต่อ
ให้มันลงเองปล่อยมันปล่อยมันดูดิดูดิ
ป้า
อะไร ขึ้นเองขึ้นเองเมื่อกี้ ขึ้นเองว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นเองว่ะ เมื่อกี้ขึ้นเองใช่ป่ะ
ใช่
ลงเองสิเฮ้ยตกใจเลย ก็แค่ขี้ มา
<laughs> พวกขมคิ้วอะไร พอ
เป็นไรครับ ช็อตนี้
เอาเอาแผลขึ้นแขวตกควายก่อน หนึ่ง สอง ดีแล้วเนี่ยไม่เข้าควาย
อ๋อแสดงว่าหนังเหนียว
อืมเมื่อกี้กรีด แรง นึกว่าสัน
ที่แท้
โอ้ดีแล้วเนี่ยว่าแบบปาดปาดเฉียวเฉียว โอ้ทุ่มทุนทุ่มทุนสร้าง พจน์อานนท์ต้องเข้าแล้วล่ะ
ร้อยล้านต้องมี
ร้อยล้านต้องมีเอาร้อยบาทมาแปะแผลกูก่อน
มึงมาอยู่ทำไมกับมัน ผู้ชายดีอย่างที่พ่อเลือกไว้ให้อย่างไอ้จอยเนี่ย ทำไมมึงไม่หา เดี๋ยวทำไมไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมไม่มา
เออมันต้องไม่เอาเลยไปเอาอีเลียมออกมา
ทำไมตอนซ้อมทำไมตอนซ้อมเขาไม่เอาเขาไม่หา
มันติดหา
ไม่เอาไม่หา
มึงจะไปหาทำไม
ไม่เอาไม่เอา
กูเจอมึงแล้ว เจอแล้วพ่อ
เอามามามา
เจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องหาแล้ว
ช้าๆไม่ต้องรีบช้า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 
เดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว เร็วๆอีเดียม เมื่อกี้มันดีที่ต้นไม้ด้วยไงเริ่มไป
คุยกับต้นไม้
ขอไปด้วยนางเอก
นางเอกขี้แตก ต้องคุยกับต้นไม้ ดูดิ
ไปไหนมาครับ
ขี้ค่ะขี้ค่ะ
อีเรียม คนไม่พ้นเข็ม
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันเดี๋ยว เอาจริงจัง
เดี๋ยวเพิ่งอย่าขำอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปามันเราไม่ได้ มันเล่นในขำไม่เมื่อกี้
ในในขณะที่ฝั่งนี้จริงจังนะในขณะที่ฝั่งนี้จริงจังนะฝั่งนี้จริงจังนะข้างหน้าไง
ฝั่งนี้กำลังจริงจังมากครับ
ฝั่งนู้นขำไม่หยุด
คนรอบข้างขำกันไม่หยุด
ของอีเรียม อีเรียม ถ้าเล่นถ้าเล่นอย่างนี้นะ ไปแล้วไอ้เหี้ย
อีเลียม ไอ้โค้งขนาดไม่เห็นหน้า
เอ้าไอ้จอย เอาตรงนี้เลยเหรอ
ถ้าถ้ายังไม่พร้อมผมขอเยี่ยวทีนะ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ไม่เห็นหน้าโค้ง
ไอ้โค้งแม่นเลย
กูพ่อรักก่อนหรือจะให้เขามาชาร์จกูก่อนกูกูกูงงอ่ะ
ให้เอาทีละฝั่ง
เออให้เอาทีละฝั่งมึงเอาทีละฝั่งเอาฝั่งเขาก่อน
ตีหน้าถึงตะ
เออ
ทีละฝั่งแล้วไปก็ไปต่อไม่ได้เลย อีเลี้ยงไอ้ขวัญไหลยกกันแก๊ก
ใช่ใช่ใช่
อีเลียม มึงมาอยู่อะไรนี่กับไอ้ขวัญ พ่อบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้มาอยู่กับมัน ผู้ชายดีๆอย่างไอ้จ่อยเนี่ย พ่อหาไว้ให้ ทำไมมึงไม่เอา ไอ้จ่อย เอาอีเลียมออกมา
เจอพ่อ
วัดออกมา
อย่าจอย
ออกมา
ยุ่งไปของข้า
พ่อ
ไอ้จอย
พ่อกำนัน
ไอ้ขวัญ
ฟังข้าก่อน
กูไม่ฟังมึงไม่ต้องพูด
เดียมมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
ไม่ได้มีอะไรนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวนี้เราเข้าเข้าคุยในหรอกเลยว่าฉันก็ไม่มีอะไรหรอกจากพ่อเอาเขาไม่ต้องถีบแม่งแล้ว แค่นั้นพอไม่ต้องถีบแล้วความรักมันได้แล้ว
ไปถีบหน่อยดีกว่า
ถีบดีกว่าถีบ
ไปแยกออกมาแล้วก็ถีบออก
เอาฮา
เอาไอ้เอาไอ้ขวัญมาถีบผมดีกว่าไอ้ขวัญถีบผมดีกว่าไปยื้อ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 อีเดียมอย่างเงี้ยผมยื้อนะผมยื้อนะ ยื้อออกมาออกมาแล้วคุณถีบผมเลยดีกว่าผมก็เดิน
มาหาพ่อ
เพื่อที่จะจะได้ไปต่อฝั่งนี้
เออแล้วผมก็บอก
ไอ้จอยเฮ้ยพ่อพ่อเสียงอันนี้ของผม พ่อของผม ของผมพ่อ นอกจากเลียมแล้วฉันก็มีแค่ควายนี่แหละ แค่ควายมึงเนี่ยเหรอฮะจะมาเลี้ยงลูกสาวกูได้ ควายมึงจะมีค่าตัวสักเท่าไหร่เชียววะ สองล้านจ้ะพ่อแล้วก็ผลักผมบอกเลยไอ้จอยมึงไปไกลตีนไป ขวัญลูกพ่อขวัญ ขวัญลูกพ่อ หนูไปนั่งอะไรอยู่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวก็เจ็บหัวเข่าตายหรอกก็ลุกไปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ควายนี่มึงตัวสองล้านเลยเหรอเออ
อะไรนะพ่อสองล้านเลยนะพ่อ พ่อสองล้านเลยพ่อ ไอ้จอยไอ้จอยมึงไปไกลตีนแป๊บหนึ่งนะเดินผลักออกไปแล้วเข้าเข้าตา
อย่าไอ้จอยมันไม่เกี่ยวอะไรกับเอง
เรียกมากับพี่จอย
ไอ้เลียมันรักข้า
ออกมาดิ
จอย
พ่อ ไอ้จอย ของฉันจ้ะพ่อ
ไอ้จอย
ไอ้ขวัญมันถีบฉันจ้ะพ่อ
ไอ้ขวัญ
พ่อกำนันฟังข้าก่อน
มึงไม่ต้องพูด
เรื่องนี้เลียไม่ผิด ถ้าจะเอาผิดเอาผิดที่ข้าเถิด
มึงจะเอาอะไรมาเลี้ยงลูกสาวกู
นอกจากอีเลียมแล้วชีวิตข้าก็เหลือแค่ควายตัวเดียว
เพื่อนอย่าหลายเทคอย่าหลายอย่าหลายเทคมันถีบจริงมันถีบจริงมัน เพื่อน
เหมือนเหมือนจริงมาก
เพื่อนเพื่อนอย่าหลายเทคดิ
ถ้าจะเอาผิดก็เอาผิดฉันเถิด
มึงจะเอาอะไรมาเลี้ยงลูกสาวกู
ชีวิตฉันนอกจากตัวข้าแล้ว ก็มีควายอีกหนึ่งตัว ที่สามารถ จะเอาลูกสาวของพ่อได้
ควายมึงตัวเดียวจะมาเลี้ยงลูกสาวกูได้ยังไงขวัญ
ควายของข้าตัวละสองล้านบาท
อะไรนะ
สองล้านจ้ะพ่อ
ไอ้ขวัญ ควายมึงตัวสองล้านเลยเหรอ
ใช่จ้ะพ่อ
ไอ้จอย
จ้ะพ่อ
มึงไปไกลๆไอ้ขวัญลูก เป็นไรไหมลูก พาอีเลียมเข้าบ้านลูก
พ่อไม่เกลียดฉันแล้วหรอกจ๊ะ
พ่อจะเกลียดมึงเรื่องอะไรล่ะลูกเอ้ย
ทำไมล่ะ
ควายมึงตัวละสองล้าน
ถ้ามีควายตัวเดียวนะ
ไปเข้าบ้านลูกไปไปอยู่ด้วยกันที่บ้านเลย
ขอบคุณจ้ะพ่อ
จอยจอยอยู่นี่
ไอ้จอย มึงไปก่อนเลย
ไปไงดีด้วย
มึงไปก่อนเลย
เสียใจไอ้จอยเสียใจ
ตบมือให้พี่น้ำนะครับโอ้โหสุดยอดกองนี้สำเร็จได้ก็เพราะพี่น้ำและพีพัฒน์นะครับเป็นทั้งนักแสดง ต้องบอกว่านักแสดงสำคัญเลยแหละนะแล้วเป็นตัวสำคัญเลยแหละและที่สำคัญเป็นทั้งผู้กำกับ เป็นทั้งบอกเอ่อคิวงาน นะแล้วก็บอกเทคนิคการถ่าย วันนี้ได้วิชาจากพี่น้ำและพีพัฒน์เยอะมากนะครับ แล้วก็รวมทั้งเอ็มพาราไดซ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญ ควายเพิ่มโชคแล้วก็นี่เลยพี่ธรนะครับเจ้าของ
ท็อปนี่เล่นมุกหรือเปล่าเนี่ย
ขอบคุณพี่ท็อปนะครับแล้วก็นี่เลยพระเอกมาแล้วมาแล้วไอ้นัท
พี่โชว์
มาแล้วโชว์แล้ว อย่าไปใกล้ๆเดี๋ยวโดนฉีดนะ มึงนี่ก็ยุ่งอยู่กับขี้กับเยี่ยว นี่นะครับสุดยอดนะครับหน่อยขอฝากฟาร์มพี่ท็อปทีครับต้องบอกว่าควายระดับ หลักหลักหลักล้านทั้งนั้นเลย
อ๋อเพชรถากูลฟาร์มนะครับอยู่นครนายกครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ่าเบอร์ติดต่อมีไหมพี่หรือว่าติดต่อยังไงถ้าติดต่ออยากจะได้เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับควายที่ฟาร์มพี่
เป็นเบอร์
ติดต่อได้ทางไหน
ก็ได้ครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เก้าครับ
แล้ว Facebook หรือ
Facebook ท็อปคอนยกครับ
อืมนะนี่ปักไว้นี่เลยปึ๊บท็อปคอนยกนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ โอ้โห
ขอกลับบ้านได้ไหม
สนุกมากได้
เพิ่มโชค
เอาใส่รถเก๋งกลับไปเลย
เพิ่มโชคโอ้และที่เป็นคนสำคัญสุดๆเลยนะครับในการถ่ายคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณพี่น็อต มากๆเลยนะครับพี่ก็เอาง่ายๆเลยฉากที่เกี่ยวกับควายทุกฉากพี่น็อตอยู่ข้างๆตลอดแม้กระทั่งตอนที่ตกควาย
ตกควาย ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บพี่
แต่ว่าก็นะเป็นประสบการณ์
ไม่ตกใจไม่อะไรเลยนะผมกลัวเจ็บเรื่องเรื่องแต่ผมมาเจ็บฝ่า นะอ่ะพี่น็อตฝากผลงานหน่อยครับพี่ถ้าจะ ต้องบอกว่าเรื่องควายนี่พี่น็อตก็ติดหนึ่งในในประเทศกัน
ที่นี่ก็เป็นคอกของพี่ท็อปคือเพื่อนกันนะครับส่วนผมก็เป็นเพชรกาลลงครับน็อตเพชรกาลลงฟาร์มครับมีฟาร์มควายแล้วก็ฟาร์มไก่
แล้วถ้าจะติดต่อเรื่องควายเรื่องไก่ติดต่อได้ที่ไหนพี่
เบอร์โทรดิเบอร์โทรดีกว่า
อ่าเบอร์โทรก็ได้
เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้าครับศูนย์ หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ครับ
โอเค
ถ้าอยากมาดูเพิ่มโชคก็จะไปโชว์ไปอะไรก็บอกอีเวนต์รับงาน
เจ้าเพิ่มโชคสุดยอดน่ารักมากครับผม
ได้ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่โก้ครับสวัสดีครับ
ขอโทษที
โอ้โห
แจ๋ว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 
ขอโทษทีครับ
มอน
แจ๋ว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 
มอนยันหลัก
เมื่อเมื่อกี้บอกก่อนว่าผมถีบเล่นๆใช่ไหมบอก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 น้องๆก่อนเดี๋ยวหาเดี๋ยวเขาหาว่าผมทำพี่จริงเดี๋ยว เอฟ ซี มาด่าผมเมื่อกี้ถีบเล่นๆปะถีบ
ใช่ ถีบถีบเล่นๆในละคร
ถีบเล่นๆแหละ
แต่มันมันเหมือนไม่ยั้งเลย
น้ำบอกว่า บอกว่ามึงรีบมึงรีบเร็วๆเหอะถามทำไมไอ้โค้กแม่งถีบไม่เป็นนะว่างี้
โคก
กลัวมันหลายเทคไงกลัวมันหลายถีบไง
โคก โคกมันยั้งไม่เป็นนี่หว่า เราเคยเห็นเล่นในละครเออเขาถีบแจ๊ะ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 เดี๋ยวเราพุ่งไปเองไอ้นี่กูยังไม่ทันพุ่งเลยไปตามตีนแม่งเลยเชี่ย พอจะยื้อๆไปตามตีนเลย
ถามทำไม
โคกมันแจ๊ะปุ๊บเดี๋ยวเราจะพุ่งไป
ไม่ได้ทิ้งตัว
กำลังงอตัวยังไม่ทันจะพุ่งเลยแม่งไปตามตีนโคกเลย
โอ้ย ขอโทษพี่ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
สนุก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 สนานสนุกสนาน
โอ้โหสุดยอดครับผม
ครับ
และต้องขอบคุณนี่เลยเอ็มพาราไดซ์แล้วก็พี่น็อตนะครับแล้วก็
ครับพี่น็อตพี่น็อตเป็นการลงด้วย
เสียพาว
เสียพาว
กำนันมาศ
อ้าว คุณมาทุกทุกคน
มันมาก
เสียรุด
เสียรุด
ที่ช่วยเป็นกำลังใจหลังกล้องเราจริงมีกำลังใจโคตรเยอะนะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้งานเร็ว
หัวเราะอย่างเดียว
หัวล้อแม่ง
ที่ที่หลายเทคก็เพราะว่าเนี่ยแหละ ทีมงาน
ให้ถือว่าเป็นกำลังใจสนุกสนานสนุกสนาน
กำลังใจเนี่ยแหละ
ให้ไปปล้นเขาซะดีกว่า
สนุกสนาน สนุกสนานสนุกสนาน
เล่นบทข่มขืนเทคเดียวได้เลย อ่าแล้วเดี๋ยวรับชมความสนุกกันนะครับอันนี้อันนี้แค่ เบื้องหลังกันสิ เดี๋ยวดูแล้วว่าเต็มๆจริงๆแล้วเป็นยังไง
ครับ
โอเคขอบคุณครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอนชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงามอยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก